คนพร้อมนะคะ
ครับ
ค่ะ
พี่เกดพี่ไนท์ค่ะวันนี้เปิดมาให้ดูการ fitting บรรยากาศของกองทัพโปรดักชั่นกัน มีสองเรื่องเลยอ่ะเล่าที่มาที่ไปหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของทางกองทัพโปรดักชันนะคะ
ครับ
เราจริงๆมันเป็นไมโครซีรีส์
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์รูปแบบใหม่
ครับ
ที่ทางกองทัพโปรดักชันตั้งใจนำเสนอวันนี้ก็เปิด 2 เรื่องก่อน
ครับ
เปิด 2 เรื่องก่อนนะ
อ่า
ครับ
คะ
มีเรื่องอะไรบ้างครับวันนี้
พี่เกดเล่าสิ
ก็เรื่องแรกครับก็ตามคำเรียกร้องครับหลายๆท่านคิดถึงออมโฟกนะครับเราก็ออมโฟกมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็น Your Apple
อ
ในเวอร์ชันนี้นะครับผม
ื
Your Apple จะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ติดตามชมกันดูครับ
ม ครับผม
ขยายนิดนึงได้ไหมฮะว่าเป็นยังไง
คือใครที่คิดถึงคริสกับการครับเขากลับมาแล้วครับเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงมันจะมีสีสันมากขึ้นแค่ไหนเนี่ยอยากให้ติดตามชมกันครั้งที่แล้วบอกว่าบ่นสั้นไปเดี๋ยวคราวนี้ดูกันให้เพลินไปเลยฮะ
ครับ อืม ครับ อ่า
ใช่
spoil ออกมานิดหนึ่งเลยก็ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไหนไหน
เนี่ยมันเป็นเรื่องต่อจาก
แม่ให้หนูเล่าจริงเหรอเอาดิ
อะไรนะ เอานิดเดียวเอานิดเดียว
อ่ะเป็นพี่ออมละกันเพราะว่าอันเนี้ยอาจจะจบเรื่องได้
ถ้า
เหรออาจจะพูดทั้งหมดเลย
ใช่ อาจจะไม่ต้องดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะเบอร์
ก็คือในอันเนี้ยค่ะ ปกติแล้วว่าเวลาเราจีบกันมันก็จะเป็นความรักหวานๆเนาะแต่ว่าชีวิตจริงอะมันคือหลังจากนั้น
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อะไร
เฮ้ย
ตื่น
โอ้ย
จบ
เต้นนะ
ส่งแรงส่งแรง
เรื่องแล้ว
ตื่นเต้นเลย
มากเลย
พี่ออมจบเรื่องแล้วจบเรื่องแล้ว
ตื่นเต้นเลย
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่จบมันเป็นหลังจากนั้นมัน
ใช่ใช่
ครับ
คือเรื่องราวของ
ก็ติดตามต่อ
เฮ้ยเนี่ยกลัวเหมือนกันมันเป็นเรื่องราวความรักของคู่จริงๆละทีนี้เราก็จะมาติดตามกันว่าคริสกับการเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันต่อ
อ้าว
อื
หลังจากนั้น
ม
ค่ะ ผมแน่นอนอะไรอย่างนี้เลย เฮ้ยพูดได้ไหมพ่อ
วาย
พูดได้ไม่พอถามขออนุญาตพ่อก่อน
พ่อก็ไม่พูดอะไรด้วยตอนนี้
พ่อก็เก่งไปหมดแล้ว
พ่อก็ไม่พูดไม่ต้องบอกว่ามีทุกรส
มีทุกรส
มีครบรสเหมือนเดิมค่ะ
มีทุกรสเพราะว่าชีวิตเราจริง ๆ แล้วในเรื่องของความรักมันก็มีหมดเนาะมันก็ต้องทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งขมปนๆกันไป
ครับ
บางทีจุดเล็กๆมันอาจจะกลายเป็นจุดใหญ่ๆก็ได้ใครจะไปรู้
อืม
อันนี้เราก็ spoil อีกแล้ว
เนี่ยพ่อก็ spoil
เห็นไหม
โอเค
ตัวละครจะมีเพิ่มเข้ามาอีกไหมฮะ
โอ้ย
อุ้ยอุ๊บมีฮะ
มี
มี
แต่ นอกจากตัวละครเพิ่มแล้วอ่ะเพื่อนๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็พี่ๆก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
อ่า
แต่ชีวิตของทุกคนมันก็จะเดินไปข้างหน้า
ใช่ครับ
ครับ
จะราบเรียบจะขรุขระยังไงก็เดี๋ยวให้ติดตามค่ะ
ไปลดอุปสรรคของคู่รักคู่นี้กัน
ใช่
ครับครับ
ใช่ค่ะ
อย่างตัวบทก็เขียนใหม่
เขียนใช่ค่ะเขียนใหม่หมดค่ะ
เขียนใหม่หมดครับ เขียนใหม่หมดครับ
แต่ก็ตัวละครก็ยังมีเหมือนเดิมครบรสเหมือนเดิม
ตัวละครทุกตัวอยู่เหมือนเดิมหมดนะครับผมแล้วก็บทเขียนใหม่หมดแล้วก็ทีมเขียนบทเดิมนะเพราะฉะนั้นเราก็ได้รสชาติแอปเปิลแบบที่คุณชื่นชอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ฮะ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งฮะพี่เกด
ครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
เป็นสิ่งที่เอาจริงๆต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่คุณม่อนเขาอยากคุณม่อนก็อยากป๋าผมแบบผม
อ่า
ผมแต่งพีเรียดขึ้นนะก็เลยอ้าว
ขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมฮะ
ขึ้น
ขึ้นไหมครับ
ขึ้นอะไรก็ไม่รู้
ขึ้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขามีซิกแพคมา ครับ Mission to the Moon ครับผมเป็นเรื่องราวความรักครับข้ามภพข้ามชาติมันมีความผูกพันกันมา
ครับ
ตั้งแต่เมื่ออดีตชาติเป็นไงฮะรับบทเป็นอะไรกันบ้างเอ่ย
รับบทเป็นศศินครับหรือว่าศศิวดีนะครับ
นี่ท่องชื่อมาตั้งแต่เช้า
เป็นรัชทายาทในสมัยก่อน
ครับ
ครับส่วนผมก็นาวีครับผมหรือว่าวิรันวีครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากเพราะว่าตัวเขาอะครับมี mission หนึ่งที่เป็นชื่อว่า Mission to the Moon หรือว่าภารกิจพิชิตจันทราครับที่เขาจะต้องมาทำให้ตัวผมเนี่ย คิดอะไรได้สักอย่าง แต่ว่า
ให้ก็เล่าไปจนจบไปเลยดิลูกเอ้ย
มันจะมีคำพูดหนึ่งฮะอันนี้ขอสักนิดนึง
โอเค
คำพูดนะที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยตายด้วย2แบบครับหนึ่งคือตายด้วยกายครับสองคือตายด้วยความทรงจำ แต่ว่าเรื่องเนี้ยฮะใครที่ตายด้วยความทรงจำและตายด้วยกายแล้วเขาจะมาเกิดอะไรขึ้นจะเกิดเป็นภารกิจเกิดขึ้นครับ
เกิดเป็น mission ขึ้น
ใช่ครับ
อันนี้ยุคไหนครับ
เอามันมีการย้อนยุคกันใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือ เขาย้อนมาใน way ไหนสัก way หนึ่งที่ทุกคนจะต้องติดตามครับแล้วความที่น่าตื่นเต้นคือ way ที่เขาย้อนมาเนี่ยครับ มันเป็น way ที่ใหม่แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะติดตามครับผม
ก็เป็นเรื่องของสองเขาเรียกอะไรสองยุค
ครับผม
สองยุคนะคะ ก็น่าจะสนุกสนาน
ครับ
เอาจริงที่เกริ่นมาทั้งหมดจริงๆทั้งสองเรื่องอ่ะมันมีเรื่องราวที่แบบค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็เป็นหลักการในมันอาจจะดูเครียดได้แต่จริงๆแล้วมันไม่เครียดครับต้องบอกนี้ว่าเราไม่ตั้งใจจะทำให้ไมโครซีรีส์ของเราเป็นเรื่องราวที่แบบซีเรียสเราตั้งใจจะให้คนดูเข้าถึงง่ายก็ดูได้ตลอดเวลาอย่างที่ต้องการครับ
ขยายคำว่าไมโครซีรีส์ค่ะเพราะว่ามันเป็นคำที่ใหม่มากเลย
ก็คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์ต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์แหละแล้วก็ต่างประเทศอะค่ะฮิตกันมากๆมันมาจากพฤติกรรมผู้บริโภคเนอะจริงๆแล้วที่เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติซีรีส์ยาวเนี่ยจริงๆมันต้อง นั่งดูมันต้องตั้งใจนั่งดูใช้เวลา 45 นาที 50 นาทีเพื่อที่จะดูใน 1 EP ให้มันจบคราวนี้พอพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็มีการปรับในเรื่องของคอนเทนต์ให้มันเหมาะสมกับพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะก็เลยมีการทำให้มันสั้นลง สั้นลงความยาวมันจะอยู่ประมาณ 10 นาทีไม่เกิน 15 นาทีต่อ EP แต่จำนวน EP จะเยอะขึ้น จำนวนอย่างไมโครซีรีส์ของเราเนี่ยก็ความยาวก็จะประมาณ 32 35 ขึ้นไป ในทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยนะคะก็ ที่จีนหรือที่ต่างประเทศก็คือนิยมมากตอนนี้กำลังแบบว่าโอ้บูมกันสุดๆเลยเราก็คิดว่าจริงๆมันเป็นเทรนด์ที่ก็น่าจะเอาเข้ามาที่เมืองไทยเหมือนกันก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ไมโครซีรีส์ค่ะ
เรียกว่าหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ดูแทบทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่คือใช่ค่ะคือซีรีส์ทั้งสองเรื่องเนี่ยก็คือ Exclusive ที่กองทัพ Channel แล้วก็ชมได้ จริงๆเป็นสล็อตเลยค่ะสล็อตเลย อะไรนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
อาทิตย์
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นหนึ่งเรื่องอังคารพุธพฤหัสจะเป็นหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ยค่ะก็คือปูยาวตลอดก็
ครับ
พร้อมเสิร์ฟ
ครับผม
พร้อมเสิร์ฟ
เออ
ค่ะ
ทุกคน
ใช่
นอกจากนี้ยังมีอีกสองเรื่องที่ยังบอกไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะวันที่
ครับ
21 ค่ะ วันที่ 21 เนี่ยจริงๆจริงๆวันนี้ fitting เดี๋ยววันที่ 21 เนี่ยเราจะ launch full line up
ครับ
นะคะ ก็จะมีอีก 2 เรื่อง ซึ่งก็
เป็นอีกสองรสชาติที่แบบน่าติดตามแล้วก็เราอยากจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆครับ
สอง รสชาติใช่
ก็เราคิดว่าเราใหม่นะ เดี๋ยวติดตามชมกันดูว่า
ครับ
ใหม่ครับ
ผมว่าใหม่ผมว่าใหม่
ครับ
ใช่
อยากให้ติดตามชมกันในวันที่ 22เอ้ย21
21 มีนาเรียนเชิญ
ครับเรียนเชิญทุกท่านครับครับ
สุดท้ายฝากสองโปรเจกต์นี้หน่อยฮะ
อ่ะ
ก็เป็นโปรเจกต์ของกองทัพโปรดักชันนะครับผมเป็น original กองทัพโปรดักชันนะครับผมแล้วก็ดูได้ Exclusive ในกองทัพ
ครับ
Channel เท่านั้นนะครับผมก็ฝากทั้งสองคู่ด้วยครับผม
ครับ ครับผม ก็ฝาก Mission to the Moon ด้วยครับผม
ฝากลูก
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่โป๊กโป๊กไม่พูดเลยโป๊กหน่อยลูกอ่ะขายของ
ใช่ค่ะก็ใครที่คิดถึงพวกเรานะคะ ก็กลับมาแล้ว ฝากดูพวกเรากันอีกเยอะๆเหมือนเดิม แล้วก็เยอะมากขึ้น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 ฝากตรงนู้นไปอีกนะคะ
ครับ
ฝากสองเรื่องด้วยค่ะ
ครับผม
โอเค
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ